ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าปั๊ม ADELIN ตัวนี้เป็นปั๊มเบอร์ สิบสี่ มิล เป็นก้านทรงอิตาลี แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นงานกัด ซี เอ็น ซี ทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นสีชาครับ
เป็นสีชาฝาปิดกระปุกด้านบนก็จะเป็นสีดำ
เป็นสีดำเป็นเกลียวหมุนนะครับผม
ควรใช้น้ำมันเบรกเป็น ดอทสาม หรือ ดอทสี่เท่านั้นนะครับผม
ครับ ดูเลยฮะความหล่อความเท่นะฮะเจ้าตัวนี้ฮะอะไรครับเนี่ยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องพนม Channel วันนี้เราสองคนก็มีสินค้าใหม่
ครับผม
จะมา unbox ให้เพื่อนๆได้ดูกัน สินค้าใหม่ที่ว่าก็เป็นปั๊ม ADELIN ที่เราเคยโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้
ครับ เคยลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ครับผมใช่ครับเป็นปั๊ม ADELIN ยี่สิบหก
ว่าจะมาเปิดตัวให้ดู
เป็นปั๊ม ADELIN PX ยี่สิบหก สินค้าตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดสองสี
ครับ
แล้วก็มีซ้ายและขวาก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเทรนอะไรใหม่ๆอะไรดีๆจากทางช่องพนม Channel ของเรานั่นเอง
แล้วก็จะไม่พลาดเจอเราสองคนครับ
ขายช่องต่อก็เราสองคนก็จะมาขายปั๊มกันต่อเลยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าปั๊ม ADELIN ตัวนี้เป็นปั๊มเบอร์ สิบสี่ มิล
สี่นะครับสรุปเป็นสิบสี่นะครับ
ครับ ชิ้นส่วนงานแต่ละชิ้นส่วนก็จะเป็นงาน ซี เอ็น ซี ทั้งหมดเลยเป็นงาน
นี่สี่
กัดด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี ทั้งหมดเลย
สวยงามหรูหรา
อย่าพูดมากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูสินค้ากันเลย
อ่า
ครับ
โอเค
ดูตั้งแต่กล่องเลยนะครับผมกล่องก็ดีไซน์เนี้ยบหรูหล่อมาเลย
ครับ
มองเห็นแต่ไกลกันเลยนะครับผมมองไม่พลาดแน่นอนถ้าเห็นกล่องดูด้านในกันด้านในก็จะเป็นโอ้โห
อะไรครับเนี่ย
ปั๊ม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 
อะไรครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเราไปดูทีละชิ้นส่วนกันเลย
นะฮะ นี่ครับแท้จริงก็เป็นปั๊มอะเดลีนนะครับไม่ใช่พญาวานรแต่อย่างใด
ครับผม
นะฮะ
ที่เห็นอยู่บนยอดเขา
ใช่ครับชมใหม่เป็นยังไงบ้างครับคุณบอล
ทรงก้านก็จะเป็นก้านทรงอิตาลีแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นงานกัด ซี เอ็น ซี ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเห็นพวกลายการกัด
ครับ
ซี เอ็น ซี ก็กัดเป็นลายสวยงาม
ตรงนี้นะครับ
ครับผม
ลวดลายของการ กัด ซี เอ็น ซี นะครับ
ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนที่เป็นน็อตก็จะเป็นน็อตสแตนเลสมาทั้งหมดเลยตัวนี้
ครับ
ครับมาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีเป็นสวิตช์ stop เบรกมานะครับผม
ครับ
เป็นสวิตช์มาเลยเป็นสวิตช์
สวิตช์ stop เบรก ติดมาเลยสามารถใช้กับสายเดิม
ใช่ครับ
รถได้นะครับ
ตัวนี้เป็นปั๊มสีดำเป็นตัวก้านดำแล้วก็ตัวฐานดำ
ก้านดำ
ชิ้นส่วนที่อยู่ในกล่องกระปุกน้ำมันเบรกโฉมใหม่ครับผม
ปุกก็จะแบบใหม่นะฮะเป็นสีชาครับ
เป็นสีชาฝาปิดกระปุกด้านบนก็จะเป็นสีดำ
เป็นสีดำเป็นเกลียวหมุนนะครับผมแต่หมุนสีดำนะฮะ
สติกเกอร์
สติ๊กเกอร์นะ
สติกเกอร์แถมมา
เกอร์
แล้วก็ขาจับกระปุก
ขา ขาจับนะครับ
ครับผมแล้วก็มีใบรับประกันด้านในครับ
นะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูสีเทากันต่อนะครับผม อ่าสีเทา
เทานะครับ
สีเทาก็จะต่างจากสีดำ
ครับ
แต่ก้านก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ก็ยังเป็นทรงอิตาลีตัวปั๊มก็ยังเป็นทรงอิตาลีเหมือนเดิมครับผม
สวยงามนะครับ
แต่ตัวฐานของปั๊มจะเป็นสีเทานะครับผมตัวล็อกแฮนด์ก็จะต่างจากของเดิมตัวล็อกแฮนด์ที่พับได้นะครับเป็นตัวล็อกที่พับได้ลดปัญหาการน็อตหล่นหายด้านในกระปุกเป็นสีชาเหมือนกันนะครับของแถมก็จะเหมือนกันอุปกรณ์ในกล่องก็จะเหมือนกันกับสีดำนะครับมาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่บนปั๊ม
รายละเอียด
ตัวนี้ครับผม่
ตางๆ
ปั๊ม px26 ตัวนี้ก็จะเป็นก้านทรงอิตาลีตัวปรับระดับความห่างของมือเบรกกับแฮนด์บาร์จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสีดำอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วตัวฐานปั๊มนะครับผมสกรีนคำว่า ADELIN อยู่ตัวนี้จะเป็นขนาดลูกสูบซึ่งเราก็บอกก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นลูกสูบสิบสี่มิล
สิบสี่นะครับ
สิบสี่ มิลในที่นี้สามารถใส่กับรถตั้งแต่รถเล็กจนถึงคลาสมีเดียมบิ๊กไบค์นะครับผมประมาณสามร้อยซีซี
คือยังไม่ถึงขนาดรุ่นใหญ่บิ๊กไบค์เลย
ใช่ครับ
นะถือว่าเหมาะสำหรับรถในบ้านเราแหละครับ
มาดูตรงที่ปิดรูกระจกนะครับผมก็จะมีตัวนี้เป็นน็อตเลสนะครับผม จะมีสกรีนคำว่า ADELIN อยู่ด้วย
สกรีน ADELIN นะครับ
ใช่ครับ ยางไล่น้ำมันเบรกก็มีปั๊มโลโก้ ADELIN อยู่ด้วยนะครับจุดใส่กระปุกซึ่งตัวก่อนจะเป็นพลาสติกตัวนี้ก็ปรับปรุง
ได้ปรับปรุงมาใหม่
ใช่ครับเปลี่ยนโฉมให้เป็นอลูมิเนียมเป็นงานอลูมิเนียมกัดลดปัญหาการหักการรั่วสำหรับ px26 นะครับผม
นี่ครับ
แล้วรายละเอียดในตัวปั๊มนะครับผมก็เราก็บอกไปแล้วนะครับว่าเป็นงาน ซี เอ็น ซี ทั้งหมดก็จะมีลวดลายในการกัดเป็นลายของรอยมีดอันนี้เราจงใจให้มันเป็นลายสวยงามแบบนี้นะครับตัวก้าน px26 ตัวนี้ก็สามารถพับได้เวลาเราล้มแปะล้มแบบไม่ตั้งใจตัวนี้ก็จะลดปัญหาการ
อ่า การหัก
หักของก้านที่ก้าน
ครับผมอ่าด้านหลังก็เนี่ยครับตัวนี้จะสกรีน
จะ
พี ที ตรงนี้นะครับ
ครับผมเป็นพี
นี่
ที สิบเก้า
ครับ
ด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์นะครับผมที่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ผู้ผลิตล็อตสินค้าที่ผลิตตัวนี้ก็จะมีจุกไล่น้ำมัน
จุกและน้ำมันก็จะสกรีน ADELIN ด้วยนะครับ
ใช่ครับปั๊มเป็นโลโก้อะเดลีน
ครับสังเกตเลยได้ว่าทุกจุดนะครับจะมีการปั๊มคำว่า ADELIN ทั้งหมดรวมถึงซีลซีลกันฝุ่นตรงนี้นะแล้วก็แม้กระทั่งตรงนี้นะครับทุกอย่างปิดก็สกรีนแล้วก็สต็อปเบรกจะเป็นเป็นแบบสวิตช์สต็อปเบรกมือมาเลยนะครับใส่กับสายเดิมรถได้เลยครับไม่ใช่เป็นแบบสวิตช์แรงดันน้ำมันนะครับ
ได้เลย อ่า แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีสวิตช์แรงดันน้ำมันแถมมาครับผม
ครับ ไม่มีนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่มีนะ
จะเป็นตัว ตัวสวิตช์สต็อปเบรกแบบนี้มาให้เลย
ครับแบบนี้ใช้ได้เลย
มาพูดถึงเรื่องสมรรถนะในการใช้งานจะลดระยะการเบรกให้สั้นลงเบรกให้ดีกว่าเดิมลดระยะการเบรกให้สั้นลงก็นิ่มนวล
ได้ดีกว่าเดิม
smooth ควบคุมรถได้ดีมากขึ้น
ควบคุมรถได้ดี
ถ้าเกิดจะให้แนะนำว่าเหมาะสำหรับรถรุ่นอะไรบ้าง
ผมว่า อะไรบ้างผมว่าถ้าตัวนี้นะพวก NMAX PCX เนี่ยหล่อเลยครับเหมาะเลยครับ PCX รวมถึงรถตลาดอย่างบ้านเรารถเวฟดีมก็เหมาะนะแต่ว่าเราดูรูปทรงเนี่ยรูปทรงสวยๆอย่างนี้ต้อง NMAX สไตล์หรูหราเนาะ PCX พวกนี้
ตัวนี้รวมไปถึง XMAX FORZA ได้เลยนะครับผม ไม่ว่าปั๊มล่างจะเป็นปั๊มผีเสื้อหรือเป็นปั๊มสี่ pot นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเอาอยู่หมดถึงจะเป็นปั๊ม
อ่า
สิบสี่ มิล
ครับ
ก็จริงครับผมแต่สามารถจับกับปั๊มสี่
ครับ
pot ที่เป็นปั๊มล่างได้ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ใส่ปั๊มสี่ pot อยู่ แล้วพะวงว่า เอ้ย ตัวนี้ปั๊มมัน สิบสี่ มิลมันเอาอยู่เหรอ เอาอยู่นะครับผมปั๊มตัวนี้
อืม ครับ
ปั๊มสี่ pot แต่อย่าไปใส่กับรถที่เป็นปั๊มดิสคู่
แต่ ราคาต้องบอกว่าอะไรครับเนี่ยเลยนะครับราคาวางขายหน้าร้านนะตอนนี้นะครับสามพันห้าร้อย
ครับผม
บาท สามพันห้าร้อย บาท
โอเคครับผมราคานี้ถือว่าคุ้มสำหรับงาน
นะฮะ คุ้ม
ซี เอ็น ซี ทั้งตัวขนาดนี้
จับต้องได้
ใช่ครับ
นะฮะ
ทั้งสองสีนี้ก็จะมีทั้งซ้ายและขวานะครับผม
ดูเลยฮะความหล่อความเท่นะฮะเจ้าตัวนี้ฮะอะไรครับเนี่ยนะฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งซ้ายและขวากับงานพรีเมียมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ใส่ปั๊มแค่ข้างเดียว แล้วอีกฝั่งหนึ่งล่ะ อีกฝั่งหนึ่งสามารถแมทหรือสามารถจับคู่กับตัวปั๊มคลัตช์
อ่าแมท
เอ เอ็กซ์ เจ็ด ได้ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นทรงเดียวกัน
ฮะ เอเอ็กซ์ ศูนย์เจ็ด นั่นเองนะครับผมว่าพวกรถทรงสปอร์ตก็สวยนะ
ใช่ครับ ครับ
เท่หล่อเลยแหละหล่อจุกหล่อจบ
เดี๋ยวเรามาพูดถึงการติดตั้งกันบ้างสำหรับช่างผู้ที่ชำนาญงานในการติดตั้ง แล้วเกจน้ำมันเบรกควรใช้น้ำมันเบรกเป็น ดอทสาม หรือ ดอทสี่เท่านั้นนะครับผมแล้วเวลาไล่ปั๊มทั้งตัวปั๊มทั้งสายเบรกและทั้งปั๊มล่างตัวนี้ห้ามมีอากาศเลยประสิทธิภาพของปั๊มและจะทำงานได้ดีขึ้นมากกว่าถ้าเกิดใช้ตัวปั้มบนเป็นปั๊มอะดรีลีนและปั๊มล่างก็เป็นปั๊มอะดรีลีนคู่กันด้วยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของปั๊มเพิ่มประสิทธิภาพของการเบรกให้ดีมากขึ้นครับผมถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจที่จะเป็นเจ้าของปั๊ม
ครับ
px26 ตัวนี้ก็ตอนนี้ก็สามารถมาจับจองได้ที่พนมเรซซิ่งทุกสาขา
ครับ ครับ
สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee ออนไลน์
อืม
ครับผม
ครับ
ไลน์แอดหรือ Facebook ตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อกันได้แล้วสินค้ามีพร้อมจำหน่ายแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นเจ้าของเจ้าปั๊มตัวนี้แล้วถ่ายรูปคอมเมนต์มาพูดคุย
ครับ เกิด ใส่ไปแล้วถ่ายรูปส่งมา
ใช่ครับว่าใส่ปั๊มตัวนี้ไปแล้วจะหล่อเข้มมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้
ได้เลยนะครับ ครับ นะ
สำหรับวันนี้ผมบอลและพี่บอยต้องขอลากันไปก่อนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ